นี่ค่ะมันจะมาเล่นสไลม์กันนะคะ คือ ก็ไม่มีอะไรมากมายนี่จะวิธีการเล่นสไลม์อย่างแรกค่ะก็ต้องเตรียมของค่ะ อย่างแรกค่ะเอากระปุกเก็บไว้แบบเล่นสไลม์เสร็จแล้วก็เก็บใส่ชั้นนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นที่ลองเล่นนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเล่นไปแล้วเห็นไหมคะคราบมันจะติดติดติดพื้นนะคะโอเคมาเล่นกันเลย ก็อันนี้ไม่ใช่ชนิดปั้นได้นะคะ อันนี้เป็นชนิดเล่นนะ ชนิดแบบดึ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 บอะ ชนิดดึบดึบ
นี่เป็นอีกชนิดนะคะ
นะคะก็
ก็จะเห็นหนูคนเดียวนะสวยมาก สวยนะ
ก็จะ น่ารักที่สุดอยากเขาบางได้ถึงขนาดนี้เลยนะคะ
แจมวันที่แจมซื้อมาใหม่
ฮะ
พี่แจม
อะไร
วันที่พี่แจมซื้อมาใหม่พี่แจมหนูขออันนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ อ๋อเรียกพี่อย่างนี้ไปตลอดกาลเถอะ
อืมสวยนะคะ
โอเค
สีมันใสอ่ะ
โอเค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 
ยิ่งเล็กขึ้นอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปซื้อใหม่ ยังไม่แข็งว่ะ รีบเก็บก่อนนะขออนุญาตเก็บ
มันโดนพัดลมเยอะไง
นะคะเดี๋ยวขอให้มันพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันเลยนะโอเคไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว นะคะค่ะ
มันห้ามโดนพัดลมค่ะค่ะ
มันไม่ได้ห้ามหรอกพี่คิดไปเอง
ใช่ใช่ดีเดดีเด นี่ พี่แจมเนี่ย จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด มันนิ่มมาก
โอเค โอเค
โดนลมโดนลมโดนลม
อืม ขอแป๊บนึงนะ ขอดูนะอันนี้ดีกว่านะคะ
เอ้ยเอ้ยเย็นป่ะเย็นเย็น
เราโฟกัส ดูดีดูดีดูดีปุ๊บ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 เอ๊ะให้เล่นหนึ่งชิ้น เสร็จแล้วกลับคืนที่เดิมเลยนะเดี๋ยวดูน้องเราเล่น
เอ๊ะ สนุกอะ เจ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  เจ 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 เหมือนดินน้ำมันเลยอ่ะ
เหมือนสิมันก็ต้องเหมือนไปธรรมดา ใช่ไหมไปดูเราเล่น อ่ะ
จี้ก้อนใหญ่
อันนี้เราให้เห็นชัดที่สุดนะคะ ไม่ได้ชัดที่สุดใกล้ที่สุดใกล้ที่สุด แป๊บนึงขอโฟกัสก่อน ได้ละได้ละโฟกัสละโฟกัสละ โฟกัสแล้วนะ ดิ้งดึงมือเราน่าเกลียดมากเลยนะคะเพราะว่า เล็บมันสกปรกสกโครกแย่ถือนะคะขอโทษนะคะ ก็นะคะก็จะออกประมาณนี้
มือมือตัดแล้ว
โอเค
มือแอนตัดแล้วนะ
โอเค น่ารักนะคะ เราชอบเล่นนะสไลม์สไลม์สไลม์มาสไลม์เนี่ย เออพี่พาค่ะ ถ้าพี่พาดูคลิปนี้ <laughs> พี่พาโปรดอย่าเรียกว่าสไลม์นะคะ มันชื่อสไลม์นะคะพี่พาค่ะ
แจมมันติดของไม่อยู่อ่ะที่มดเล่นเมื่อกี้ อย่าให้มันดำ
ค่ะ อุ๊ยถอยดิ ก่อนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ชอบเล่นอย่างเงี้ยมันตีตีสนุกเลย
ไข่เจียว
ไข่เจียว น้องเราบอกไข่เจียว แอนบอกไข่เจียว แอน แอนไปไหนอะเมื่อกี้จะสั่งไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วช่างเถอะ
แอนอยู่ข้างล่าง
อุชุอุ
พี่แอนอยู่ข้างล่าง
อ้าวเลือกชื่อผิดตั้งแต่ต้นเรื่องแล้ว เออโมจิไปตามแอนขึ้นมาดิ
ครับ
แอนกับโมจิอยู่โรงเรียนเดียวกันใส่ชุดเหมือนกันถักผมเหมือนกันหน้าเหมือนกันอะไรเหมือนกันหมดเลยนะตัวเท่ากันอะไรเหมือนกันหมดเลย
แต่อายุไม่เท่ากัน
คือแอนก็จะมีความเป็นพี่นะคะ เรียกไปแล้ว
ไปเล่นกับพี่แจมก่อนนะจะไป
โอ้
อ้าวพี่แจมทำอะไรอ่ะ
เออรีวิวสลามเนี่ยสั่งให้โมจิไม่เรียกแกขึ้นมาเนี่ย โอ้ย ก็คือแอนจะมีความน่าสนใจแล้วก็ชอบแย่งของเล่นนะคะ เอ้ยไปตามโมจิมาดิอยากให้โมจิอะ อยากเล่นกับโมจิอะไปตามโมจิขึ้นมาดิ
เอามันจิยิ่งกว่านี้นะ
กูย้ายที่ดีกว่า
เออไม่ต้องย้ายจับจับ
เดี๋ยวจะออกไปออกไปมันมืดอะโมไปอยู่ตรงนั้นที่
รู้มันไม่ได้มืด
แอนแอนไปอยู่ตรงนั้นที่โมจิอยู่สิ ไม่เห็นน่ะ ก็จะน่ารักมากค่ะอย่างนี้ค่ะ โอ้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 จะกล้องจะล้ม กล้องจะล้ม แล้วก็เดี๋ยวโอ้ไม่รู้สิ โอเค ก็เล่นๆไปเรื่อยๆเนาะ เล่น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 อีกสิบนาทีเจอกันนะคะเอ
หัวจีมานี่ อะไรอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 
อะไรอะ
อย่าอย่าอย่า
เล่นเล่นเล่น
แล้วก็น้องมูจิจะมีความเป็น เหมือนแอนเดีย
เล่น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 
พอแล้ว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 ไม่เอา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  น้องเราอาจจะทุดกวนปาทาไปหน่อยนะคะอย่าเลยนะคะอย่าถือสานะคะ โอ้ยอย่า บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อาริกาโตโกเซมัส